สวัสดีค่ะ มื้อนี้ยายแก้ว Family
สวัสดีครับ
ยายแก้ว Family นอนนามาโดนแล้วเนาะ
6-7 เดือนเป็นจังได๋นะมื้อนี้ชาวทุ่งสิมาสัมภาษณ์ก็คือว่าเฮ็ดคลิปสัมภาษณ์ให้แน่นะ
6-7 เดือน จ้ะ
เพื่อแฟนๆ สิได้ฮู้ว่ายายแก้วนอนนาไว้ในแห้งตายแล้วบ่ <laughs> มุมแล้งบ่ซั่น เอามื้อนี้ก็มาเฮ็ดคลิป แต่ก่อนอื่นต้องขอเพิ่มแสงด้วยพี่น้องนะ <laughs> แสงบ่อยากพอ
เปิดไฟสปอตไลท์เนาะ
ขอเปิดไฟพิเศษ เพิ่มแสงให้นางเอกเขาจะหนาจังสิได้นวล
เปิดไฟสปอตไลท์
คันบ่เพิ่มแสงหน้ามืดคือนี่ นี่หน้านวลย้อนเพิ่มแสงนี่ แสงจากชาวทุ่ง
ไฟสปอตไลท์อยู่ใกล้นะ นั่นเห็นบ่น่ะ
อ่ะ สัมภาษณ์นางเอกเขานะครับ เพิ่นนอนนามานี่ตั้งแต่เดือนใด ตั้งแต่พฤษภา
ตั้งแต่พุ้นละ
ตั้งแต่เริ่มฝนไถหดนาบ่ทันไถซะแหม
จ้ะ บ่ทันไถ
เพราะว่าตั้งแต่พฤษภา พฤษภา พฤษภาแล้วพอเริ่มมาอยู่นี่
จ้ะ พฤษภา
มิถุนา กรกฎา สิงหา กันยา ตุลา พฤศจิกา
บ่ได้ไถหุดเนาะค่ะ ไถแล้วก็คือหว่านเลย
เกือบ 9 เดือนที่นางเอกเขามานอน ที่ยายแก้ว Family มานอนอยู่นานะครับ ป๋าทั้งบุญเลย ออกมาอยู่นาอย่างเดียว เนื่องจากว่าเพิ่นว่าเพิ่นปลูกของแล้วเพิ่นบ่อยากหนีว่าซั่น คันเมือนี่ตายเสร็จว่าซั่นนี่ ก็เลยสิถามว่าอยู่นา 9 เดือนนี่เป็นจังได คักบ่
คักอยู่
คักแบบใดล่ะ นอนผู้เดียวมาคักบ่
นอนผู้เดียวเนาะ สบาย
แม่นบ่นะ
สบาย
นอนผู้เดียว นอนผู้เดียว นี่ล่ะ นอนอยู่นี่แหละ อยู่ตูบน้อย
บ่มีคนกวนเนาะ
เพิ่นว่าตูบน้อยเพิ่นก็เนี่ยนะ ถาวรตีพุงนอนได้ ขาขึ้นห้างนอนซั่น บ่ย้าน เปียงปังเปียงปัง ฟ้าฝนก็บ่เกี่ยวซั่นนางเอกว่า
มันบ่มีคนกวนเนาะ
การเป็นอยู่เด้ การอยู่การกินนี่เป็นจังได นอนนา ใครก็อยู่บ้านบ่ ในบ้านจำแต่เกี่ยว ในบ้านมีหม่องหา
บักถั่วแน่ ปลูกผัก ปลูก คันปลูกนี่ก็
กินของปลูกเจ้าของ
กินของปลูกเจ้าของเนาะ คันบ่อยากก็ไปซื้ออันปลากระป๋องร้านลูกชายมากิน
บ่ย้านดูกผุ กินแต่ปลากระป๋องนี่ บ่ปลากระป๋องก้างมันก็ยังผุเนาะ คนกินอาจจะดูกผุก็ได้เด้ เพิ่นมาอยู่นานำลูกชายเพิ่น ปู๊ จ้ะ บ้านลูกชายเพิ่นอยู่ทางหลังไฟแม่มๆ เนาะ ลูกชายเพิ่นเปิดร้านขายของ
เปิดร้านขายของ
นะครับ คันกลับไปว่าซั่นครับ จักไผสิเบิ่งต้นไม้ต้นไหล เพราะว่าต้นไม้ลงหลายนะ ก็เลยว่า เฒ่าข้อยไปอยู่นานำลูกเด้อว่าซั่น เจ้าก็อยู่บ้านไป เพราะว่าเฮ็ดงานอยู่ ก็จะเจ้าทุ่งก็อยู่บ้านกับสมิงดำผู้น้อย นางเอกเขาก็มาอยู่นา 8 เดือนแล้วมั้งนี่ ตั้งแต่พุ้นละเริ่มบ่ทันไถหดนาเนาะ ตั้งแต่แห้งงอมๆ อยู่พุ้น
จ้ะ
นางเอกมาอยู่นา
แต่แล้งๆ พุ้นละ
มาก็มาโยกน้ำนี่ละ
มาโยกน้ำบาดาลอาบ น้ำบาดาลก็แดงๆ
แต่น้ำสายังบ่ทันมี
ไปเลยเนาะ เฮ็ดจังใดล่ะ
หาของมาปลูกนะครับ เพื่อว่าจะเฮ็ดจังใดล่ะ เฮ็ดเกษตรแบบพอเพียงเนาะ พอได้เลี้ยงปากเลี้ยงท้องไป อาจจะบ่ร่ำบ่รวยพี่น้องนะครับ แต่ว่าเฮาเฮ็ดเพื่อได้อยู่ได้กิน ก็เพียงแต่รอท่าว่าต้นไม้ต้นไหลที่เฮาลงไว้ให้มันใหญ่นะครับ ก็ถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่งตลอดนะครับ จ้ะ ยายแก้วก็
มีบักละมุด 10 กว่าต้น
อันนี้ก็เลยเพิ่นก็เลยสิมาเว้า
10 กว่าต้นนะบักม่วงก็สามต้น
ปันพี่น้อง
สาม
มันคลิปของอันช่องยายแก้วด้วยนี่ เอาสิบ่เว้าหลาย จ้ะ ให้ยายแก้วเป็นเจ้าของช่องเว้า ไอ้สาวทุ่งญาติเว้าไป เอาว่าแน่ อยู่จังได๋บัดมีแผนสิเฮ็ดจังได๋อยู่นานี่ ม่วมแล้งบ่นี่ น้ำคือแห้งลงแห้งลงเนี่ย เว้ากับพี่กับน้อง
โอ้ย ลงมันตักน้ำสาเลิกเนาะ จนว่าเด้งไป
เขาอ่อน เขา
เพิ่นซื้ออันแผงโซลาร์เซลล์มาให้หดกะ
แดดบ่
อันแดดบ่แฮงก็บ่ไหลเนาะ ก็ได้หิ้วคือเก่า
ต้องคาแดดต้องเดี๋ยวต้องหดตอนเที่ยงๆ
จ้ะ ได้หิ้วคือเก่า
มันจะสิไหลนะครับ เพราะว่าต่อ
เพราะว่า
ตรงจากแผงโดยตรงนะครับ
มันบ่แฮง
มันบ่แฮงเนาะ
เพราะว่าสามันลึก
แดดยามหนาวพี่น้อง
มันดันขึ้นบ่ไหว
มันบ่ฮ้อนนะครับ ก็คันเดือน 4 เดือน 5 ก็บ่แน่อาจจะจวดอยู่
หิ้ว
แดดบ่ฮ้อน แดดยามหนาวนะ ตะเว็นมันเบี่ยงๆ ลงไปไหม หว่างบ่าย 3 ก็อ่อนแล้ว แดดเริ่มหนาวแล้วนะครับ นอกจากใช้แสงแล้วต้องอาศัยความร้อนนำด้วยโซลาร์เซลล์นะครับ แต่ก็ต้องหดเท่าที่เฮาหดได้เนาะ
จ้า
เนาะ
หดเท่าหดได้
หลักๆ ก็ไปทำความสะอาดบ้านให้ลูกชาย
จ้ะ
ลูกชายลูกใภ้ครับ เปิดร้านขายของก็ต้องสะอาดแหน่จักหน่อยนะครับ พวกขี้ฝุ่นขี้ผงต่างๆ อีกอย่างหนึ่งก็มีคนมาใช้บริการหลายนะครับ คนเข้าคนออกหลาย จักมือไผเป็นมือไผ โดยเฉพาะห้องน้ำห้องในเนาะ มาบริการแขกก็ต้องสะอาด ก็เลยไปเบิ่งซอยลูก สรุปแล้วเพิ่นก็บ่อยากเมือดอก เพิ่นเฝ้าสวนนี่พี้ละ ปีหน้าฝนมาฟ้าใหม่ก็ลงเฮ็ดไร่เฮ็ดนาคือเก่า ยายแก้ว
เฮ็ดคือเก่าหั่นล่ะ บ่เฮ็ด
บ่อยากเมือแล้ว
บ่เฮ็ดสิกินหยังเนาะ
นะครับ
แนวบ่ได้มีงานทำเนาะ อยู่ซื่อ
ๆ ลงน้ำก็บ่ได้เฮ็ดแล้วเด้พี่น้อง สาวลงน้ำก็บ่ได้เป็นแล้ว
เพิ่นให้เซาแล้ว เจ้าของ
มาเป็นสาวนอนนาได้บัด
เจ้าของโรงน้ำเพิ่นให้เซา เพราะว่า
เศรษฐกิจบ่ดี
เศรษฐกิจบ่ดี
ค่าใช้จ่ายแพง ก็เลยลดคนงาน
น้ำบ่ค่อยได้ขาย
ยายแก้ว
ก็เลยลดคนงาน
ก็เลยถอยออกมา
ก็เลยให้ออก
ก็มาอยู่นานี่ละ
จ้ะ นะครับ ที่จริงก็เลยมานอนอยู่นา
มันบ่เป็นตาย้านแล้วนะ จ้ะ เพราะว่ามันมีแต่พี่แต่น้องอยู่เต็มเถียงนั่นกับป้าเถียงนี่กับลุงสินะ
โอ้ย เพิ่นนอนอยู่นาพี้เบิด
เขาเจ้าอยู่นา เพิ่นบ่ได้เข้าเมือบ้าน
เพิ่นนอน
เข้าแล้วก็ยังอยู่ท่งคือเก่า นี่ก็เริ่มมีคนปลูกบ้านปลูกซองเต็มแล้วนี่ทางนี้
เจ้าปลูกบ้านหลายเด้ มันแม่น
พี่น้องเรียกเห็นแสงไฟมาแม่ๆ คนออกมาอยู่เด้อนะ สิพอ 10 หลังคาเลย
จ้า ก็สิพอ 10 หลังคา
ก็เลยบ่เป็น
ประมาณเก้าหลังคาเลยนะ เพิ่นมาปลูกใหม่กำลัง
ผู้ร้ายอ้ายขโมย
กำลังอันแอ้มอยู่นี่ เป็นหลังที่เก้า
นะครับ ล้วนมีแต่พี่แต่น้องอ้อมแอ้มอยู่ ก็เลยบ่เป็นตานั่นปานใด สำหรับชาวทุ่งก็ได้มาแต่ช่วงวันหยุดเสาร์อาทิตย์เนาะ จะได้มา บางเทื่อก็งานเร่งก็บ่ได้มาจังซี้นะ มาก็มาเฮ็ดเวียกช่วยกัน มาเฮ็ดดินปลูกแหน่ มาเฮ็ดปุ๋ยแหน่ หดผักหดหญ้าช่วยกันในช่วงแล้งนี้ก็มันเฮ็ดหยังหลายบ่ได้ น้ำบ่มี ยายแก้วอยู่ไปจังซี่ล่ะ ถ้าเบิ่งสิม่อมแล้งบ่ <laughs> ปลูกผักปลูกหญ้ากินไปนั่นล่ะ เอาเว้าเนี่ย เว้ากับแฟนเพลงจะมาฝากเพิ่นได้แม่ มีผลิตภัณฑ์หยังก็ฝากนะ
ก็มีดินถุงพร้อมปลูกเนาะค่ะเนาะ ถุงละ 20 บาท บัดนี้ก็หกถุง 100 เนาะค่ะ ผู้ใดเอา 100 หนึ่งก็คือได้หกถุง ผู้ใดเอา 50 บาทก็คือได้สามถุงเนาะค่ะ
เป็นผลิตภัณฑ์ จ้ะ ยายแก้วเป็นผู้บรรจุ
จ้ะ แต่ว่าถ้าทางไกลอยากอุดหนุนก็ออกค่าส่งเองเนาะค่ะ เพราะว่ายายแก้ว
ปกติที่ส่งมานี่ก็หกถุงก็เท่าไหร่ ประมาณ 300 บาทเนาะ ประมาณนี้แหละ อาจจะกว่านี้บ่คือต่ำกว่านี้
ก็บ่รู้เนาะเพราะว่าเคอรี่เพิ่น
มันก็แล้วแต่ ส่งแต่ละเทื่อมันก็บ่คือเก่า
ค่าส่งเนาะ เฮาบอกบ่ได้ว่าค่าส่งเท่าใด ต้องได้ไปส่งซะก่อน แล้วก็สิเฉลี่ย
กาเอาเลยบ่ได้เทื่อ
จ้า เพราะว่า
กาหลายโพด
เฮากาบ่ได้ เพราะว่าต้องให้เคอรี่เพิ่น
กาหลายโพด นะ
อันนั้นให้ ว่าค่าส่งเท่าใด
โอ้ แสงดี <laughs> หน้านวลเลย
ก็เลยตอบบ่ได้เนาะว่าค่าส่งจักบาท เพราะว่าทางนี้เอาตามความเป็นจริงเนาะ เคอรี่ว่าเท่าใดก็เท่านั้นนะ ยายแก้ว Family ก็เอาแต่ค่าดินนะ แต่ว่าค่าส่งให้ผู้ซื้อจ่าย
เว้าไป มีหยังครับ บอกกับแฟนๆ เว้าไป ขอบคุณ ขอบคุณแฟนจากทั้งใกล้ทั้งไกล ประเทศนอกประเทศใน
ขอบคุณเนาะ ประเทศนอก อัน
บ่ต้องเอ่ยชื่อก็ได้
จ้า ประเทศนอก
เพิ่นก็ติดตามมาตลอด
ฝั่งซ้ายเนาะ ฝั่ง
พี่น้องทาง
ฝั่งลาวเนาะค่ะที่ติดตามยายแก้ว
ฝั่งลาวเฮา
Family ก็ขอบคุณหลายๆ เนาะ
มีแฟนคลับต่างประเทศเด้ มันธรรมดาเด้
ถ้าอยากมาอันเที่ยว
มาเยี่ยมมาชม
เยี่ยมมาชมของยายแก้ว Family ก็ผมมานี่เนาะ บึงกาฬนี่เนาะค่ะ
ยินดีต้อนรับ
ถ้าบ่สะดวกมาทางหนองคายก็ได้
ผมมาช่วงผลหมากรากไม้ใหญ่นี่ ไกลแน่ สิอิ่มสิเต็มอยู่
ถ้ามาทางนี้มันสิใกล้เนาะ ทางบึงกาฬนี่สิใกล้
ถ้ามาช่วงนี้อาจจะได้กินปลากระป๋อง
<laughs> กินปลาได้จ้า คันเอาได้เนาะ
ถ้าเอาบ่ได้ก็คือ ปลูกผักแน่
กินของในสวนจ้ะ ครับ ถ้าบ่มีของในสวนก็ไปซื้อของตลาด
แล้วก็รอต้นไม้ ต้นผลหมากรากไม้นี่แหละเนาะ ให้มันใหญ่นะครับ ใครแน่ปีนี้
ขอบคุณหลายๆ ที่สนับสนุนปุ๋ยดินพร้อมปลูกเนาะค่ะ กำลังผลิตตัวใหม่ขึ้นมาเนาะ
เป็นปุ๋ย
เป็นปุ๋ยบัดนี้ แต่ว่าเป็นปุ๋ยขี้งัว แต่ว่าผสมหลายอย่าง
ปุ๋ยหมักคุณภาพสูง
แต่บ่แม่นดินปลูกเด้จ้ะ
บ่แม่นดิน เป็นปุ๋ย บัดนี้ จ้ะ อย่าเอาไปปลูกเด้ ตายเสร็จเด้
เอาไปปลูกบ่ได้เด้ ต้องเอาไปใส่ต้นไม้
ต้องไปผสมกับดิน
จ้ะ
หรือบ่ซั้นก็เอาไปใส่ต้นไม้
มันบ่คือกันกับดินพร้อมปลูกเด้ อันนี้มันเป็นปุ๋ยเด้
สูตรเข้มข้น
สิว่า เอ้า เอาไปกล้าต้นไม้คือตายบ่ มันคนละอย่างจ้ะ
เป็นปุ๋ยโดยตรงเลย
มันเป็นปุ๋ยโดยตรง
สิใส่ก็ต้องผสมกับดิน
คือว่าไปใส่ต้นไม้ต้นไร มันเป็นปุ๋ยเลยอันนี้ มันไปกล้าบ่ได้ ซุมอันผลิตใหม่
สูตรใหม่
จ้ะ สูตรใหม่คือกล้าเบี้ยบ่ได้
เอามาทดแทนปุ๋ยเคมีที่นับมื้อแพงขึ้นพี่น้อง ปุ๋ยยูเรีย
ยายแก้ว Family ก็สิเอาลงนาปีสิมานี่ล่ะ
ปุ๋ยยูเรียก็แพงเด้เดี๋ยวนี้เนาะ จ้ะ สอบพันกว่าแล้วปุ๋ยยูเรีย
1,300 จ้ะ
ปุ๋ยยูเรียสอบละ 1,300 พี่น้อง จ้ะ ซื้อปีกายเนี่ย 560 บาท
สิเอาปุ๋ยตัวนี้ล่ะ ขึ้นโพดโพลงนาบัดนี้ สิเอาลงใส่นา เพราะว่านาเฮ็ดใหม่ ดุดใหม่ทั้งพู้น แปลง
แปลงใหม่ที่ว่าสิปลูกป่านั่นล่ะ แต่ว่านางเอกว่าอยากปลูก
ว่าอยาก
เฮ็ดข้าวซะก่อน
ประมาณ 2 ไร่นี่ล่ะ แต่ว่า
เฮ็ดข้าวให้ดินมัน
แน่แล้วก็
อยู่ตัวซะก่อน จั่งสิปลูกต้นไม้
ประมาณเหลือไร่กว่าเนาะ ยายแก้วสิไปเอาไปปรับปรุงตัวนั้น แล้วก็สิมาใส่ปรุงตัวนี้แน่ เพราะว่านาทางนี้บ่ค่อยมีฝุ่นค่ะ มีแต่เคมี ก็เลยอยากปรับปรุงดินแน่จักหน่อย ว่าให้มันนั่นได้ข้าวหลายๆ เนาะ ปีนี้คือมันได้ฉีดแต่ปุ๋ยน้ำ น้ำอันที่เจ้าของเฮ็ดนะ ชีวภาพนี่ล่ะ ก็ถือว่าดีอยู่ ก็งามอยู่ แต่ว่าอยากใส่ฝุ่นให้เพิ่นแน่
นั่นล่ะ นางเอกเฮา
จ้ะ คือฉีดตัวนี้ล่ะ
ตัวชูโรงเฮา
กับอัน
จุลินทรีย์
น้ำหมักปลา สังเคราะห์แสง น้ำหมักปลา อันที่เฮาหมักไว้เป็นปีเนาะ เอามาฉีด มันก็งามอยู่ แต่ว่าต้องหมั่นฉีดเด้ หมั่นดูฉีดแหน่จักหน่อย คือว่า 7 มื้อ บางเทื่อก็เป็นเดือนพุ้นล่ะจ้ะ เพราะว่าเฮาบ่ค่อยว่างเนาะ เฮาหลกหญ้า เอาแต่คิดพ้อ
เอา มื้อนี้ยายแก้วมีโอกาสเปิดใจได้พี่น้องเด้อ อาจจะ
เว้า ถ้ามันงามหลายก็คืออัน
ฟังเอา
เฮาก็คืออันเซาฉีด เพราะว่ามันสิขึ้นลำหลาย มันสิ ฮวงมันสิน้อย เฮาก็เลยว่ามันงามแล้วก็ปะไว้
โดนๆ ยังมีโอกาสได้เว้ากับพี่กับน้อง อ่ะ เต็มที่
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามยายแก้ว Family แหน่เด้อค่ะ ขอบคุณค่ะ
เอา อวยเลยบ่ได้คันเว้าเนี่ย ผมสิเว้าไปเรื่อย ถามอยู่นอนนา 8-9 เดือน มีได้หยังเกิดขึ้นเป็นตะมุมแรงบ่ โอ้ย กำลังสิเว้านำเราอวยเหรอ
โอ้ย ขวัญใจชาวทุ่งอยากเว้าอยู่ แต่ว่า
อ้าว ซ่องเพิ่นเด้พี่น้อง จ้ะ เว้าสวนบ่ได้เด้ จ้ะ นี่ก็ยังไปเว้าสวนๆ อยู่นี่ ท่านผู้ชมเนี่ย โอ้ย มักสอดเนาะ สิว่า อยากฟังยายแก้วเว้าเนี่ย ชาวทุ่งเว้าสอดอะนะ ฮะ นะครับ ครับ เป็นคลิปที่ยายแก้วเพิ่นมาอยู่นา 7-8 เดือนเนาะ นะครับ ป๋าชีวิตอันศรีวิไลกลางเมือง มาอยู่ทุ่งนา <laughs> ป้าเพิ่นว่าสร้างบ้านไว้หลังบักใหญ่ บ่มานอนตูบอยู่ทุ่งบ่ว่า เป็นจั่งใดบุซุมนี่ว่าซั่น อ่ะ บ่เป็นหยังเนาะ ชีวิตเฮามันต้องปรับไปตามยุคตามสมัยเด้ เพื่อความอยู่รอด ปรับตัวคือจั่งกะปอม คือจั่งแง้ จั่งเต่า จั่งหยังนี่ล่ะนะ เพื่อให้ความอยู่รอดเนาะ อยู่บ้านบัดมีแต่ซื้อกับซื้อนะครับ ออกมานี่บัด พัดไคแน่ มีหม่องทำอยู่ทำกินนะครับ อีกจั่งหนึ่งก็ลูกออกมาอยู่พี้ก็มาเบิ่งลูกเบิ่งนั่นนำเนาะ
ปิดเลย ปิดเลยเด้
เอา ว่าไปให้แม่
เอา ปิดเลยเด้
โอ้ ปิดจะโดนแล้ว โอ้ ยังไลน์ว่าอยู่ ปิดแล้วเนาะสนะ ตอนนี้ล่ะพี่น้อง สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ